สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel ในคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่า comic ครับ ซึ่ง comic ที่เราจะมาสรุปในคลิปนี้ก็คือ Marvel Zombies Return โดยที่เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นต่อมาจาก Marvel Zombies ภาค สอง นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็เชิญทุกท่านเนี่ยไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันได้เลยครับผม The Watcher ผู้เฝ้ามองเหตุการณ์ของจักรวาล Marvel Zombie เนี่ยได้เล่าถึงเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ซอมบี้ที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ครับ ได้แก่ Spider-Man Wolverine Giant Man Wasp Luke Cage แล้วก็ Black Panther ที่ถูกวาร์ปไปยังจักรวาลอื่นโดย Malcolm Cortez Spider-Man เนี่ยถูกย้ายมายังจักรวาล Earth สี่ โลกใบนี้มันช่างมีชีวิตชีวาต่างจากของเขาเหลือเกิน เขาเนี่ยรู้สึกเศร้าใจครับที่ตนเนี่ยเป็นผู้ทำลายภาพที่แสนสวยงามนี้ที่จักรวาล Marvel Zombie เดิม Spider-Man เนี่ยก็พยายามจะหาทางกลับไปยังจักรวาลเดิมของตนครับ เขาเนี่ยจะยิงใยออกไป แต่ว่ามันก็กลายเป็นเส้นเลือดแทนครับ พลังของเขาเนี่ยดูจะเพี้ยนไปครับเมื่อมาอยู่ต่างจักรวาล ซึ่งต่อไปเนี้ยผมจะขอเรียกเขาว่า Spider-Som นะครับ Spider-Som เนี่ยก็อ่านข่าวของโลกนี้ครับ แล้วพบว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกคนเนี่ยกำลังเรียนอยู่ในมหาลัย ก่อนที่จะไปสะดุดตาเข้ากับแผ่นจารึกโบราณครับ Spider-Som เนี่ยก็จำได้ว่าแผ่นศิลาเนี้ยคิงพินกับพวกอาชญากรเนี่ยต้องการแย่งชิงมันครับ เพราะว่ามีเคล็ดลับของความเป็นอมตะอยู่ เขาเนี่ยหวังว่าจะสามารถไขความลับนี้ได้เนี่ยเขาจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ แล้วก็จะเป็นการไถ่บาปที่เขาเคยฆ่าป้าเมย์กับแมรี่เจนด้วยครับ ลูกน้องคิงพินครับที่สอดแนมอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าสไปเดอร์ซอมเนี่ยคือสไปเดอร์แมนเขาก็เลยแจ้งกับคิงพินครับ แล้วคิงพินเนี่ยก็โมโหมาก เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการแผ่นจารึกโบราณครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะรวบรวมวายร้ายผู้มีพลังเนี่ยไปจัดการกับสไปเดอร์แมนซะสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็ได้มาที่มหาลัยครับ เขาก็เห็นปีเตอร์อยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วก็มีแมรี่เจนอยู่ด้วย เขาเนี่ยคิดถึงเธอเหลือเกินครับ คิดถึงรสชาตินั้นแสนหวานของเลือด แล้วก็เครื่องในของเธอ ไม่ไม่ไม่เขาเนี่ยต้องควบคุมความหิวโหยให้ได้ครับ ทันใดนั้นเนี่ยกลุ่มวายร้าย Sinister Six เนี่ยก็ได้บุกเข้ามาครับ ด้านปีเตอร์ของ Earth สี่เนี่ยก็ได้ปลีกตัวออกมาครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชุดเป็นสไปเดอร์แมน สไปเดอร์ซอมเนี่ยก็เข้าไปแทรกครับหยุดพวก Sinister Six แต่แล้วเนี่ยสมุนไพรจากตัวของพรานป่าคาเวนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยบ้าคลั่งครับ เขาก็ได้กัดคอของคราเวนเนี่ยอย่างป่าเถื่อนเลยทำเอาคนในกลุ่มเนี่ย stun ไปเลยครับสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็ไล่ฆ่าพวก Sinister Six ที่เหลืออยู่ครับ จนกระทั่งเหลือแค่แซนแมนครับเฮียแกเนี่ยก็สติแตกก็รีบหนีออกมาทันที ด้านของคิงพินกับสมุนเนี่ยก็ได้เข้าไปชิงแผ่นจารึกครับ แต่ว่าคิงพินที่เห็นสไปเดอร์แมนเนี่ยยังอยู่นะ ก็เลยเข้าปะทะกับเขาครับ แล้วก็ถูกสไปเดอร์ซอมเนี่ยกินอิ่มหนำเลย พวกลูกน้องเนี่ยก็เลยรีบโกยครับแซนแมนที่กำลังหนีเนี่ยเขาก็ได้เจอกับสไปเดอร์แมนตัวจริง แต่ว่าแซนคุงเนี่ยมันนึกว่าเป็นซอมบี้ครับ ก็เลยจัดการซัดเขาแล้วก็ยัดทรายเข้าไปในตัวของปีเตอร์ จนเขาเนี่ยท้องแตกตาย น่าสงสารจริงๆ ด้านของสไปเดอร์ซอมเนี่ยกำลังจัดการกับความหิวครับ พอเขาเนี่ยมองกลับไปก็เห็นพวก Sinister Six เนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไล่กินคนในมหาลัยครับ เขาเลยพูดขึ้นมาว่าไม่หยุดนะ พวกแกทำไร พวกเขาเป็นเพื่อนของฉัน ฉันต้องช่วยพวกเขาต่างหากเล่า ปีเตอร์เนี่ยก็ฆ่าพวก Sinister Six เลยครับ แต่ว่ามันก็สายเกินไปครับ ทั้งแมรี่เจนแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยตายไปมากมายเลย แถมแผ่นจารึกเนี่ยยังถูกขโมยไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้สไปเดอร์ซอมเนี่ยเครียดเลยครับ เขาเนี่ยเป็นฮีโร่แบบไหนกัน ในเมื่อเป็นฮีโร่ไม่ได้งั้นเขาก็จะเป็นสัตว์ประหลาดแทนสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็ได้ถลกหนังของเขาเนี่ยทิ้งลงถังขยะเลยครับ เขาคงไม่มีวันกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีกแล้ว ด้านของวอชเชอร์ที่เห็นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องติดต่อพรรคพวกแล้ว เพื่อหาทางกำจัดพวกซอมบี้ฮีโร่ทิ้งครับแต่แล้ว Giant Man ซอมบี้เนี่ยได้โผล่มาที่นี่ครับแล้วก็เขมือบวอชเชอร์เลย เขาเนี่ยถูกวาร์ปส่งมาที่นี่พอดีนะครับ แล้วก็คิดแผนการที่จะกัดกินทุกชีวิตใน multiverse สองปีต่อมาครับหลังเหตุการณ์ในตอนแรก ซอมบี้ Giant Man เนี่ยได้วาร์ปมายังห้องใต้ดินของโทนี่ครับเพื่อหาของบางสิ่ง โทนี่สตาร์กจาก Earth-C เนี่ยตอนนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาโรคพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็กำลังจะขายบริษัทแล้วก็สิทธิบัตรทั้งหมดของเขาให้กับชาวจีนครับตอนนั้นเนี่ยอุปกรณ์ของโทนี่เนี่ยได้เตือนว่ามีผู้บุกรุกอยู่ที่ชั้นใต้ดินแฮปปี้ฮอร์แกนเนี่ยก็เลยได้อาสาลงไปสำรวจชั้นใต้ดินแทนโทนี่ครับแล้วเขาเนี่ยก็ถูก Giant Man ซอมบี้เนี่ยโจมตีแฮปปี้เนี่ยก็ติดเชื้อครับแล้วก็ได้ไปไล่กัดแพร่เชื้อใส่คนอื่นในบริษัทเปปเปอร์เนี่ยก็บอกให้โทนี่เนี่ยรีบสวมชุดเกราะไปช่วยพวกเขาทีสิ แต่ว่าโทนี่ก็ดูไม่มีกระจิตกระใจครับ เขาบอกว่าชุดของเขาเนี่ยอยู่ในกระเป๋า แต่ว่าเขาก็ลืมไปแล้วว่ามันเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ บางทีอาจจะเป็นในห้องน้ำก็ได้ ด้านโรดี้เนี่ยเพื่อนรักของโทนี่ครับก็สู้ครับแล้วก็ถอยเข้าไปหลบในห้องน้ำเขาเนี่ยก็เจอเข้ากับชุดเกราะของโทนี่ครับก็เลยสวมมันเข้าสู่พวกผีดิบซะเลย โรดี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยโทนี่กับเปปเปอร์ครับ แต่ว่าพลังของเกราะเนี่ยมันดันหมดซะก่อนนะครับ เพราะว่าโทนี่เนี่ยไม่ได้ชาร์จมันเอาไว้นานแล้ว โรดี้เนี่ยก็เลยเอาเหล็กเนี่ยทุบกระโหลกซอมบี้แทนครับ แต่ว่าเปปเปอร์เนี่ยก็พลาดท่าถูกกัดเข้าให้ เธอเนี่ยยังกินแขนของตัวเองด้วย โทนี่เนี่ยถึงกับผะอืดผะอมครับอ้วกใส่หน้าเธอไปเลย แต่แล้วซอมบี้เปปเปอร์เนี่ยก็ดันดิ้นทรมานครับแล้วก็วิ่งออกจากห้องไป โรดี้ก็เลยงงว่าในเหล้าของโทนี่เนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรหรือเปล่า โทนี่เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเหล้าผสมหุ่นนาโนที่เขาเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้รักษามะเร็ง แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลกับพวกซอมบี้ครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์กัดกร่อนเชื้อไวรัส แต่ว่าต้องให้พวกซอมบี้เนี่ยกินเข้าไปเท่านั้นครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาอ้วกใส่ปากเปปเปอร์ มันก็เลยได้ผลครับ หลังจากฆ่าเปปเปอร์พอสครับด้วย nanobot เนี่ยโทนี่ก็บอกว่าเกราะไอรอนแมนเนี่ยจำเป็นต้องชาร์จพลังของชุดเกราะก่อน ด้านล่างเนี่ยมันมีเครื่องชาร์จที่เติมพลังให้เต็มภายใน หนึ่ง นาทีครับ แต่ว่าซอมบี้ด้านล่างเนี่ยมันเยอะเกินไปโทนี่ก็เลยส่งต่อชุดเกราะไอรอนแมนให้โรดี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้พวกซอมบี้เนี่ยกินตัวเองไปซะ ด้านของไจแอนท์แมนเนี่ยได้อุปกรณ์ที่มันต้องการแล้วครับ แล้วมันจะหาทางกลับไปยังดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งโรดี้เนี่ยออกจากอาคารครับแล้วก็ทำลายล้างพวกซอมบี้ที่เหลืออยู่เลยสี่ปีต่อมาครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากการมาถึงของ Spider-Som คิตตี้ไพรเนี่ยกำลังหนีการไล่ล่าจากพวกนินจามืดครับ The Hand เธอเนี่ยได้เจอกับวูฟเวอรีนครับแต่ว่ามันคือซอมบี้วูฟเวอรีนมันได้เข้าจู่โจมเธอครับแล้วก็ทะลุตัวผ่านไปครับเพราะว่าคิตตี้ไพรเนี่ยมีพลังพิเศษไอ้ทะลุตัวใช่ไหมซอมบี้วูฟเวอรีนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปขย้ำพวกนินจา The Hand แทนก่อนที่มันเนี่ยจะหันมากะจะเล่นงานเธอต่อครับแต่แล้วสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยคิตตี้ครับแล้วก็พาเธอไปที่ห้องทดลองของเขา สไปเดอร์แมนเนี่ยเล่าถึงที่มาของโรคระบาดให้คิตตี้ฟังครับวูล์ฟเวอรีนตนนั้นเนี่ยมาจากจักรวาล Marvel Zombie ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากสายฟ้าประหลาดครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝันร้ายก็ได้ปรากฏขึ้นมันเริ่มลุกลามมาถึงจักรวาลนี้ด้วยครับซึ่งสไปเดอร์แมนเนี่ยได้สร้างวัคซีนขึ้นมาตัวหนึ่งสไปเดอร์แมนเนี่ยบอกว่าเชื้อซอมบี้เนี่ยรักษาไม่ได้แล้วครับเขาได้ทำวัคซีนนี้ขึ้นมาเพื่อควบคุมความหิวโหยครับแล้วก็คิดจะใช้มันเพื่อช่วยซอมบี้วูล์ฟเวอรีนแต่ว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องเอาเลือดของวูล์ฟเวอรีนของจักรวาลนี้เป็นส่วนผสมครับเพื่อสร้าง Healing Factor ขึ้นมาใหม่ครับขณะเดียวกันเนี่ยซอมบี้วูล์ฟเวอรีนเนี่ยกำลังฆ่าพวกนินจาเดอะแฮนด์ครับฮีโร่ซันไฟเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปหยุดเขาไว้ครับซอมบี้วูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็ได้ทำการสังหารไอออนฟิสซันไฟแล้วก็ชางชีครับในตอนนั้นเนี่ยวูล์ฟเวอรีนของ Earth-C เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมต่อสู้กับเขาครับพวกเดอะแฮนเนี่ยที่เหลือก็ได้บุกเข้ามาผสมโรงด้วยครับอิเล็กตราเนี่ยก็ถูกวูฟซอมเนี่ยเสียบร่างคนที่เหลือเนี่ยก็ปะทะกันไปมาครับส่วนสองวูฟเวอรีนเนี่ยก็เตรียมจะฟาดฟันกันยกสองแล้วด้านของคิตตี้เนี่ยกำลังฟังคำอธิบายจากสไปเดอร์แมนนะเธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างครับแมลงวันเนี่ยตอมหึงเลยทีเดียวเธอเนี่ยก็เลยทะลุเข้าไปดูในตู้ครับแล้วก็เจอกับชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ยถูกแขวนเอาไว้เธอก็กรี๊ดเลยสิครับกรี๊ดสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ได้มารับตัวเธอครับและบอกว่าผมคิดว่าคุณเนี่ยไม่ควรทำอย่างนั้นนะคิตตี้ก็จะปิดเอาไว้สักหน่อยแต่ว่าตอนนี้คงไม่ต้องกักกันอีกแล้วล่ะสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ได้ถอดหน้ากากออกครับเพราะว่าที่จริงเนี่ยเขาคือสไปเดอร์ซอมคิตตี้ก็ยิ่งกรี๊ดหนักเข้าไปใหญ่เลยครับแต่ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยยั้งเธอไว้ก่อนเดี๋ยวคิตตี้ฟังผมก่อนนะผมเป็นซอมบี้กินคนบ้างแต่ว่าก็มีแต่พวกชั่วควรตายเท่านั้นผมกำลังหาทางรักษาหาทางช่วยวูล์ฟเวอรีนช่วยโลกใบนี้และไถ่ถอนดวงวิญญาณของผมเองด้วยคิตตี้เนี่ยก็ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าสไปเดอร์ซอมเนี่ยไม่ได้หลอกเธออยู่สไปเดอร์ซอมเนี่ยก็เลยบอกว่าคิตตี้มีพลังทะลุผ่านสิ่งของถ้าเธออยู่ในร่างนั้นเนี่ยเขาก็ทำอะไรเธอไม่ได้หรอกสไปเดอร์ซอมเนี่ยยังยื่นไม้แหลมให้คิตตี้ครับแล้วก็บอกว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยอยู่ที่สมองถ้าเขาเนี่ยตุกติกเนี่ยแทงเข้าไปตรงนี้เลยมันจะฆ่าเขาทันทีที่จริงเนี่ยมันเป็นความลับซอมบี้ที่ไม่มีใครรู้นั้นแล้วเขาเนี่ยก็ยอมบอกเธอด้วยคิตตี้ก็เลยยอมเชื่อครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยจะไปหาวูล์ฟเวอรีนด้วยกันพอทั้งคู่มาถึงเนี่ยวูล์ฟเวอรีนก็ได้กลิ่นเน่าจากสไปเดอร์ซอมครับก็เลยกะจะเข้าไปเล่นงานเขาแต่ว่าคิตตี้เนี่ยก็ห้ามเอาไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยวูล์ฟซอมก็ฉวยโอกาสแทงวูล์ฟเวอรีนเข้าที่ด้านหลังเลยครับสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็บอกกับวูล์ฟเวอรีนซอมบี้ว่าเฮ้ยหยุดก่อนเขาหาวิธีรักษาได้แล้วแต่ว่าวูล์ฟซอมเนี่ยไม่สนใจครับคิตตี้ก็ลอบกระโดดตัวจะแทงสมองเขาแต่ว่าก็พลาดครับวูล์ฟซอมเนี่ยก็ตบเธอออกไปส่วนวูล์ฟคนเนี่ยก็เข้าไปเสียบวูล์ฟซอมต่อครับพอวูล์ฟซอมล้มลงเนี่ยวูล์ฟคนก็เข้าไปถามสไปเดอร์ซอมครับซึ่งสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็ได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังครับตอนนั้นพวกนินจาเดอะแฮนเนี่ยก็ได้ติดเชื้อแล้วก็กลายเป็นซอมบี้ครับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็เลยเข้าไปปะทะกับพวกมันหลังจากนั้นเนี่ยวูล์ฟเวอรีนก็ได้มอบเลือดของเขาให้กับสไปเดอร์ซอมครับสไปเดอร์ซอมก็กล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยได้ช่วยโลกใบนี้เอาไว้เลยนะเขาเนี่ยจะเอาตัววูล์ฟซอมกลับไปด้วยครับแล้วก็จะออกตามหาคนที่เหลือแต่ว่าวูล์ฟเวอรีนคนนั้นเนี่ยได้ถูกซอมบี้กัดที่แขนไปแล้ว หลายปีหลังจากการโจมตีของซอมบี้วูล์ฟเวอรีนในญี่ปุ่นครับ แล้วก็หลังจากที่ฮักเนี่ยได้ถูกเนรเทศไปยังดาวสกา โดยกลุ่มอิลูมินาติครับ เขาเนี่ยก็ได้กลับมาในฐานะของคิงฮักครับ แล้วก็นำเอาพรรคพวกของเขาเนี่ยก็คือวอลบาวเนี่ยกลับมาล้างแค้น เมื่อเดินทางมาถึงดวงจันทร์เนี่ยฮักก็ได้พบกับแบล็กโบลครับ แล้วก็เมดูซ่าที่กลายเป็นซอมบี้ เพราะว่าไจแอนท์แมนเนี่ยเดินทางมาที่ดวงจันทร์ครับ แล้วก็แพร่เชื้อใส่เหล่าอินฮิวแมนจนกลายเป็นกองทัพผีดิบครับ พวกมันเนี่ยก็ได้เข้าเล่นงานกลุ่มวอลบาวทั้งหมดเลยฉีกกินเนื้อของพวกเขา แถมยังทำให้ฮักเนี่ยติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ด้วยครับ คราวนี้คิงฮักซอมบี้ก็ได้เดินทางไปยังโลกครับ แล้วก็เริ่มไล่เขมือบประชาชนในนิวยอร์กซิตี้อย่างสุขสันต์เลย ด้านของอิลูมินาติที่ตอนนี้โรดี้เข้ามาเป็นไอรอนแมนก็ได้เห็นซอมบี้ฮักเนี่ยก็เลยรีบติดต่อหาเซนทรีให้ไปหยุดยั้งเขาครับ เซนทรีเนี่ยก็ซัดฮักเลยครับเพื่อพยายามหยุดเพื่อนของเขาฮักเนี่ยก็ได้คืนร่างเป็นบรูซแบนเนอร์ครับเขาบอกว่าเฮ้ยนายไม่เข้าใจหรอกเพื่อน ความหิวกระหายเนี่ยเราหยุดมันไม่ได้นะเซนทรีเนี่ยก็เข้าไปปลอบบรูซครับแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยจะหาทางช่วยให้ แต่แล้วเนี่ยบรูซก็ได้กัดเขาครับทำให้เซนทรีกลายเป็นซอมบี้คราวนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาร่วมมือกันแทนครับสไปเดอร์ซอมที่ตระหนักได้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันบานปลายขึ้นเรื่อยๆแล้วแถมไจแอนท์แมนเนี่ยก็ไม่เข้าร่วมกับเขาครับเขาก็มีแต่ต้องหากำลังเสริมเพิ่มแล้ว อเวนเจอร์สแยกตัว หลายปีครับหลังจากการโจมตีของฮักเนี่ยจักรวาลเอิร์ธซีเนี่ยก็ได้ทรุดโทรมลงอย่างมากเลย แล้วก็พบกับชะตากรรมเดียวกันที่ไม่ต่างกับจักรวาลซอมบี้ครับ มีซากศพเหล่าฮีโร่เนี่ยล้มตายเกลื่อนกลาดเลยเหล่าซอมบี้อเวนเจอร์สที่ตอนนี้ประกอบด้วยเซนทรี มูนไนท์ ทันดรา โคซา ซูเปอร์สเกล เนมอร์ และก็ควิกซิเวอร์ครับ พวกมันเนี่ยได้รำลึกเยาะเย้ยถึงความหลังครับเนื้อเรื่องเนี่ยได้เผยว่าซอมบี้วาสลุคเคชแล้วก็ซอมบี้แบล็กแพนเทอร์เนี่ยได้นำกองทัพผีดิบทั้งเผ่าครีชีอาแล้วก็สเกลมาลุมครับแต่ว่าก็ล้วนพ่ายแพ้ล้มตาย พวกมันเนี่ยยังได้เก็บชิ้นส่วนของซอมบี้ทั้งสามไว้เป็นที่ระลึกครับในจักรวาลนี้มันไม่มีอะไรเหลือให้กินอีกต่อไปแล้วครับด้านซอมบี้ไจแอนท์แมนที่มาร่วมกลุ่มด้วยเนี่ยก็กำลังสร้างเครื่องย้ายมวลสารครับที่จะเดินทางไปหาอาหารที่จักรวาลอื่นเขาเนี่ยใช้ความรู้จากพวกอัจฉริยะแห่งจักรวาลเนี่ยมาช่วยในการประกอบเครื่องครับแต่ว่าดูเหมือนมันจะยังขาดบางสิ่งไปนะในตอนนั้นเนี่ยเสียงสัญญาณก็ได้ดังขึ้นครับศาสตราจารย์เซเวียที่ถูกจับตรึงเอาไว้เป็นเครื่องตรวจจับเนื้อสดเนี่ยก็ได้บอกว่ายังมีเนื้อสดๆอยู่ที่ซาวเวตแลนด์นะเหล่าอเวนเจอร์สผู้หิวโหยเนี่ยก็ได้นั่งยานควีนเจ็ตเดินทางไปทันทีครับแต่ว่าที่จริงเนี่ยมันเป็นกับดักนะครับยานควีนเจ็ตของพวกมันเนี่ยได้ถูกลอบยิงครับสไปเดอร์ซอมเนี่ยได้โผล่มาพร้อมกับพรรคพวกของเขาครับมีวูล์ฟเวอรีนจากเอิร์ธซีที่ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้แล้วมีฮักซอมบี้แล้วก็โรดี้ในชุดเกราะ Iron Man Killing Machine ครับซึ่งโรดี้เนี่ยเป็นคนตัดนิ้วแล้วก็วางเอาไว้เพื่อล่อเครื่องตรวจจับของพวกอเวนเจอร์สนั่นเองฮักซอมบี้เนี่ยแค้นพวกเซนทรีครับเขาบอกว่าเซนทรีเนี่ยหาโอกาสจะฆ่าเขาตอนที่เขาเนี่ยคืนร่างเซนทรีก็เลยบอกโทษทีว่ะก็แกมันกินเยอะกว่าใครเพื่อนเลยถ้าจัดการแกได้อาหารของฉันก็มากขึ้นด้วยโรดี้เนี่ยก็ได้เริ่มโจมตีพวกซอมบี้ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรและพวกอเวนเจอร์สเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างร้อนแรงดุเดือดเลือดพล่านมูนไนท์เนี่ยก็บอกทันดราว่าสไปเดอร์ซอมเนี่ยแบกของบางอย่างมาด้วยครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าพวกเขาได้ พวกมันเนี่ยจึงต้องรีบแย่งมันมาครับทันร่าเนี่ยก็จะเข้าไปคว้าครับแต่ว่าก็ถูกฮักเนี่ยฉีกร่างควิกซิเวอร์เนี่ยเข้าไปแย่งบ้างครับแต่ว่าก็ถูกฮักเนี่ยเข้าไปขวางสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็ใช้ใยเส้นเลือดของเขาเนี่ยคว้าหัวของควิกซอมแล้วก็ดึงมันขาดเลยแต่ว่าร่างของมันเนี่ยก็ยังวิ่งต่อไปครับสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็บอกให้โรดี้เนี่ยช่วยขวางเอาไว้แต่ว่าโรดี้กำลังวุ่นครับวูฟเนี่ยก็เข้าไปปะทะกับเซนทรีครับเขานึกถึงตอนที่คิตตี้เนี่ยถูกพวกมันเนี่ยฆ่าถ่วงน้ำครับแล้วก็ต้องการแก้แค้นวูฟเนี่ยก็ได้เสียบกรงเล็บเนี่ยทะลุท้องเซนทรีเลยครับเซนทรีก็ผลักวูฟออกไปไอ้โง่เอ้ยอยากจะปล่อยพลังระเบิดของดวงอาทิตย์ล้านดวงออกมาหรือยังไงเซนทรีเนี่ยรีบพยายามปิดท้องของเขาครับแต่แล้วแสงสีฟ้าเนี่ยได้ชโลมมาที่ตัวของพวกซอมบี้ครับปรากฏว่าซอมบี้ไจแอนท์แมนเนี่ยได้ทำการเคลื่อนย้ายพวกเขาทั้งหมดมาที่ห้องทดลองของวอชเชอร์ครับเขาเนี่ยก็วาร์ปให้เซนทรีเนี่ยเข้าไปอยู่ในหลอดพลังงานโดยที่ไจแอนท์แมนซอมบี้เนี่ยเฉลยว่าสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้เครื่องนี้ทำงานได้ก็คือแหล่งพลังงานที่เหมาะสมครับแล้วก็พลังระเบิดของดวงอาทิตย์ล้านดวงของเซนทรีเนี่ยก็เป็นคำตอบครับเขาเนี่ยจะดูแลพวกอเวนเจอร์ที่เหลือให้เองครับสไปเดอร์ซอมเนี่ยก็รีบบอกให้เปิดการทำงานของเจ้าแคปซูลครับไม่งั้นพวกมันเนี่ยจะเดินทางไปที่อื่นแน่ๆโรดี้เนี่ยก็ยิงจรวดใส่ควิกซอมครับแล้วก็วูฟเนี่ยก็ฟันแคปซูลเปิดออกทรายอย่างนั้นเหรอนี่คืออาวุธไม้ตายพวกแกหรือยังไงแต่ว่าทรายนี้ไม่ใช่ทรายธรรมดาครับแต่ว่ามันคือแซนแมนที่ผสมตัวเข้ากับหุ่นนาโนของสตาร์คแล้วก็แซนแมนเนี่ยได้เข้าจัดการย่อยสลายพวกมาเวลซอมบี้ทุกคนในนั้นสไปเดอร์ซอมเนี่ยได้กล่าวขอบคุณแซนแมนครับขอบคุณมากนะฟลินต์ขอบคุณป้าเมย์กับแมรี่เจนได้รับการแก้แค้นแล้วหลังจากเรื่องจบเนี่ยเดอะวอชเชอร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาครับจากร่างของ Giant Man Zombie เขาเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนกินแล้วก็กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์แล้วก็ติดอยู่ในร่างนั้นครับวอชเชอร์เนี่ยก็บอกว่ามันมีทางเดียวที่จะจัดการกับเรื่องนี้ได้เขาได้ทำการส่งเซนทรีของจักรวาลเอิร์ธซีซึ่งเป็นซอมบี้ตัวสุดท้ายเนี่ยไปยังที่แห่งหนึ่งสายฟ้าสีประหลาดเนี่ยได้ผ่าลงมายังใจกลางเมืองวอชเชอร์นั้นได้ทำการส่งเซนทรีข้ามมิติและย้อนเวลากลับไปสู่วันนั้นวันแห่งจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่จักรวาล Marvel Zombies เดิมการทำเช่นนี้เนี่ยจะเป็นการปิดการแพร่กระจายของไวรัสให้มันเนี่ยเป็นวงจรอุบาทให้เป็นแค่ฝันร้ายของจักรวาลเพียงสองแห่งนี้เท่านั้นปล่อยให้ความหิวโหยนั้นกัดกินตัวของมันเองและนี่คือเรื่องราวของ Marvel Zombies Return ในคลิปนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณคนแปลกหน้าทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again goodbye สวัสดีครับ